สวัสดีทุกคนและยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา Car Culture Club ที่นี่คือพื้นที่สำหรับคนรักรถที่อยากอัปเดตเทรนด์ใหม่ รู้ทันเทคโนโลยีรถยนต์และสนุกไปกับโลกยานยนต์รุ่นล่าสุด ถ้าคุณชอบคอนเทนต์สายรถฝากกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพราะวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถไฟฟ้าที่กำลังถูกพูดถึงมากที่สุดอีกหนึ่งรุ่นในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก BYD Atto สาม รุ่นใหม่ล่าสุดรถไฟฟ้าที่มาพร้อมดีไซน์ปรับโฉม ออปชั่นจัดเต็มและประสิทธิภาพที่ถูกยกระดับให้ดีกว่าเดิมแบบรู้สึกได้ทันทีที่ใช้งาน เริ่มต้นกันที่ภาพลักษณ์ภายนอก สองพันยี่สิบหก BYD Atto สาม ถูกออกแบบใหม่ให้ดูสปอร์ตขึ้นเฉียบขึ้นและพรีเมียมยิ่งกว่าเดิมเส้นสายตัวรถมีความลื่นไหลมากขึ้น ไฟหน้าและไฟท้ายดีไซน์ใหม่พร้อมลายไฟแบบเส้นต่อเนื่องทำให้ตัวรถดูทันสมัยและโดดเด่นทั้งกลางวันและกลางคืน กระจังหน้าถูกปรับให้เรียบเนียนแบบปิดทึบตามสไตล์รถไฟฟ้า เพิ่มค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานอากาศ ช่วยให้ขับลื่นขึ้นและประหยัดพลังงานมากขึ้น ล้ออัลลอยลายใหม่แบบแอโรไดนามิกเพิ่มทั้งความเท่และการไหลของอากาศได้ดี มาดูภายในกันบ้าง BYD ยังคงคอนเซปต์การออกแบบที่ล้ำสมัย โทนห้องโดยสารแบบ futuristic ขนาดกว้างนั่งสบายเบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้โอบรับสรีระ รวมถึงวัสดุภายในถูกยกระดับให้ดูพรีเมียมมากกว่าเดิม หน้าจอตรงกลางขนาดใหญ่ยังคงเป็นไฮไลท์ และในโมเดลปี สองพันยี่สิบหก ถูกอัปเกรดให้ตอบสนองเร็วขึ้นสีสันคมชัดกว่าเดิม และยังคงสามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน จุดเด่นที่หลายคนชื่นชอบก็ยังอยู่ครบ ฟีเจอร์ความบันเทิงและระบบการเชื่อมต่อถูกปรับให้ใช้งานได้ง่ายขึ้น ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบผู้ช่วยอัจฉริยะที่ฉลาดกว่าเดิม ในส่วนของเทคโนโลยีความปลอดภัย BYD Atto สาม รุ่นใหม่จัดเต็มด้วยระบบช่วยขับที่พัฒนาอย่างละเอียด ทั้งระบบเตือนการชนระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลน และระบบตรวจจับจุดบอดรอบคันมีเซ็นเซอร์ และกล้องความละเอียดสูงเพื่อช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกสถานการณ์ และยังมาพร้อมระบบจอดรถอัตโนมัติแบบใหม่ที่แม่นยำขึ้น ทำงานได้รวดเร็วขึ้น หัวใจสำคัญของรถไฟฟ้าคือมอเตอร์และแบตเตอรี่ และสำหรับ Atto สาม ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าปรับจูนใหม่ให้การตอบสนองดีกว่าเดิม อัตราเร่งทันใจแต่ยังคงสมดุลตามสไตล์ครอบครัว แบตเตอรี่ Blade แบตเตอรี่รุ่นอัปเดตมีความปลอดภัยสูงยืดอายุการใช้งานและให้ระยะทางต่อการชาร์จที่ไกลขึ้น คาดการณ์ว่าสามารถวิ่งได้ไกลกว่าเดิมอย่างชัดเจน พร้อมรองรับระบบชาร์จเร็วที่ทำให้คุณสามารถเติมพลังได้ภายในเวลาไม่นาน เหมาะกับวิถีชีวิตในเมืองและการเดินทางไกล ด้านการขับขี่ BYD ปรับช่วงล่างใหม่ให้มีความนิ่งกว่าเดิม ให้ความนุ่มนวลเวลาใช้ความเร็วต่ำ และมั่นคงเวลาใช้ความเร็วสูงการเก็บเสียงในห้องโดยสารถูกปรับปรุงให้เงียบขึ้น ให้ความรู้สึกพรีเมียมและสบายเมื่อใช้งานจริง เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถไฟฟ้าที่ขับง่าย นั่งสบายและใช้งานได้ทุกสถานการณ์ ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ สองพันยี่สิบหก BYD Atto สาม รถไฟฟ้าที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีความปลอดภัยและความคุ้มค่าสำหรับใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้าสำหรับครอบครัวหรือใช้งานประจำวัน นี่คือรุ่นที่น่าสนใจมาก ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามและแชร์เพื่อสนับสนุนช่อง Car Culture Club ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ